ก็สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาชม ร้านลุงเล็กนะครับ ที่รับเลี่ยมพระอยู่เนี่ยร้านลุงเล็กนะครับ ตรงข้ามตลาดรุ่งเจริญนะครับ เพื่อนๆ FC ร้านเขาก็ร้านลุงก็จะมีขายสร้อยด้วยนะครับ มีหลายอย่างครับขายสร้อยด้วยนะครับ
มีสร้อยมีกรอบ
มีสร้อยมีเชือกล่มนะครับ ใส่ตะกรุดก็มีนะครับ
มีรองหลอดมีหมด
โอ้ลุงเล็กพระเต็มคอเลยครับขอชมหน่อยนะครับลุงเล็กโอ้โห
ได้ครับ
เนี่ยสมเด็จนะครับสมเด็จลุงเล็กนะครับ
วัดระฆัง
วัดระฆังแล้วครับพิมพ์ใหญ่นะครับเพื่อนๆเกศทะลุสมนะครับ
พิมพ์ใหญ่ พิมพ์ใหญ่เกตรุซุ้ม ไม่ รับประกันได้ไม่เหล็กดูดติดด้วย
เนี่ยครับลุงเล็กบอกว่ารับประกันได้ด้วยนะครับเพื่อนๆซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับโอ้โหสวยมากเลยครับเพื่อนๆถ้ามีพระก็มาเลี่ยมที่ลุงเล็กได้นะครับ หน้าตลาดรุ่งเจริญ อันนี้ลุงเล็กบอกว่ากิ่งบาวเรศนะครับ เนี่ยสวยมากเลยนะครับ สวยๆอย่างที่ลุงเล็กพูดนะครับเนี่ยนะฮะ
แก่ทองคำ
โอ้โหเนี่ยมันก็ปล่อยราคาเท่าไหร่ลุงครับเนี่ย
อันนี้ต้องเรียก องค์การเซียนเขาเรียกกัน
โอ้โห
หลักล้าน
โอ้โห ลุงบอกว่าวงการเซียนบอกว่าเร่งหลักล้านนะครับ กิ่งบาวเรศนะครับ เนี่ย ลุงบอกว่ากิ่งบาวเรศนะครับจะสวยเลยนะครับ
อย่างเงี้ย10 ล้านหาไม่ได้
นี่หลวงพ่อ อันนี้หลวงพ่อเงินนะครับเพื่อน
มึงเงินนะกีตาชาย10 ล้านหาไม่ได้
ๆขี่ตาห้าชายนะครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ
<laughs> และเนื้อเงิน
อันนี้ปีตา
ติดตาลุงโตจัมโบ้หนึ่ง
อ๋อปีตาหลวงปู่โตนะครับจัมโบ้หนึ่งนี่เพื่อนๆนี่ที่วงการเขาตามหากันหรือเปล่าลุงเนี่ย
ได้ครับ
ครับปิดตาหลวงปู่โตนะครับอันนี้ปีไหนลุง
อันนี้รู้สึกว่า20 กว่ามั้ง
อ๋อมีปี20กว่านะครับเพื่อนๆที่ปิดตาของหลวงปู่โตนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับลุงเล็กบอกว่าที่ เซียนใหญ่เขาตามหากันอยู่ครับแต่ลุงเล็กวันนี้จะไม่ปล่อยหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
จัง
โอ้ยังนะครับโอ้โหเนี่ยดูหน้าตาลุงเล็กบอกว่ายังไม่ปล่อยนะครับ
อาการไว้ก่อน
เพื่อนเพื่อน FC พระปิดตาหลวงปู่โตนะครับ วัดประดู่ชิมพีนะครับ เนี่ยนะครับที่วงการเขาเล่นหากันหรือเปล่าไม่รู้เนื้อผงหรือเปล่าลุง
เสื้อผงใบลานครับ
โอ้โหเนื้อผงใบลานด้วยนะครับ เพื่อนๆ โอ้โหนะครับเนี่ยดูด้านหลังเลยนะครับเนี่ยรุ่นจัมโบ้นะครับจัมโบ้หนึ่งนะครับเพื่อนๆโอ้วันนี้ได้มาชมเป็นขวัญหูขวัญตาก็ดีใจแล้วนะครับ
จัมโบ้หนึ่ง จัมโบ้หนึ่ง ผงใบลาน
วันนี้
ล็
ชมพระปิตาหลวงปู่โตนะครับ
อกเก็ตท่านอีก
โอ้นี่ก็ล็อกเก็ตก็สวยนะครับ
ล็อกเก็ต
นี่ล็อกเก็ตท่าน
ข้างหลังเป็นทองคำ
หลวงปู่โตด้านหลังดูครับโอ้ด้านหลังเป็นทองคำด้วยนะครับ เพื่อนๆโอ้โต๊ะกังสร้อยก็สวยนะครับ
ทองโต๊ะกลาง
ของดีเพียบเลยครับลุงเล็ก รับเลี่ยมทอรับเลี่ยมพระอยู่หน้าตลาดรุ่งเจริญนี่ของดีเยอะเลย นะครับ สวยนะครับเนี่ย สุดยอดแล้วครับ
วันนี้วันหยุดโอ้ลูกค้าเยอะ
วันนี้วันหยุดลุงวันหยุดแรงงานวันนี้บอกว่าลูกค้าเยอะนะครับเพื่อน